ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
โอ้โหทุกคน เดือดจริงๆค่ะเดือนนี้ ซีรีส์ดังๆปังๆ ปล่อยออกมาชนกันเปรี้ยงปร้าง แล้วสนุกทุกเรื่องเลย ทำเอายายดูเพลินจนลืมเวลา คลิปเนี้ยยายก็เลยจะขอเลือกเรื่องกู้ภัยรักนักดับเพลิง มาเมาส์กันก่อนละกันนะคะ ด้วยความที่หยางหยางพระเอกในดวงใจเบอร์หนึ่งของยาย comeback ทั้งที ยายจะไม่เมาได้ไง ผ่านมาจะ7 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ซีรีส์เว่ยเว่ยเธอยิ้มโลกละลาย หยางหยางดูเปลี่ยนจากหนุ่มน้อยหน้าใส กลายมาเป็นหนุ่มหล่อคมเข้มเต็มตัว เรื่องเนี้ยเจ้าแกะจะมารับบทเป็นซงเยียน นักดับเพลิงหนุ่มผู้มุ่งมั่น แถมยังมีจางปินปิน ที่แจ้งเกิดจากเว่ยเว่ยเหมือนกัน มารับเชิญเล่นเป็นเพื่อนสนิทอีก โอ้โหกำไรคนดูฝุดๆ ความหล่อแพ็คคู่นะ ส่วนนางเอกเป็นสาวสวยที่กำลังมาแรง หวังฉู่หราน รับบทสวีชินนะคะ คุณหมอฉุกเฉิน และมีหยางเชาเย่มาเล่นเป็นลูกพี่ลูกน้องญาติตัวป่วนของพระเอกค่ะ หุยแค่ cast ก็ปังไม่ไหว ซงเยียน พระเอกเรื่องเนี้ย ยายว่าฉีกไปจากทุกเรื่องที่หยางหยางเคยเล่นเลยนะ บทบาทท้าทายฝุดๆค่ะ ต้องเล่นเป็นคนธรรมดา พื้นเพบ้านๆ เรียนไม่เก่ง ออกแนวเกเรโหลยถ้วย ก็ที่ผ่านมาเนี่ย หยางหยางเขาจะเหมาบทหนุ่ม perfect มาตลอดค่ะ ตั้งแต่เว่ยเว่ยจะให้มาเล่นเป็นคนธรรมดาเนี่ย มันก็ยากหน่อยนะหยางหยาง แต่ถึงอย่างนั้นเรื่องออร่ามันธรรมดาไม่ได้ค่ะ ถึงเรียนไม่เก่ง แต่ก็มีแฟนเป็นนางเอกของเรานี่เอง ตั้งแต่อยู่มัธยม ถึงจะรักมากค่ะ แต่สุดท้ายก็โดนเท เพราะว่าครอบครัวฝ่ายหญิงที่เป็นตระกูลร่ำรวยนะคะ เห็นว่าบ้านพระเอกเนี่ยจนเกินไปค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เลยทำให้พระเอกของเรามีปมกับการโดนทิ้งมากๆ จากนั้นเขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยค่ะ จากที่เคยยิ้มเก่ง ร่าเริงแจ่มใส ก็กลายมาเป็นคนเคร่งขรึม เข้มงวดกับตัวเอง แล้วก็ผลักดันตัวเองหนักมากๆ ลึกๆก็คืออยากจะพิสูจน์ตัวเองให้นางเอกได้เห็นในสักวันหนึ่งนั่นเองค่ะ 10 ปีต่อมาด้วยหน้าที่การงาน ทั้งสองคนก็โคจรกลับมาพบกันอีกครั้งจนได้ คนหนึ่งก็ไม่เคยลืม ส่วนอีกคนก็คิดว่าลืมได้แล้ว พอเจอหน้าสบตากัน เท่านั้นแหละถ่านไฟเก่าก็ลุกพรึบแบบรับมือกันไม่ไหวเลยทีเดียว นางเอกก็นะ ไม่คิดหน่อยเหรอว่าอดีตน่ะเคยทำร้ายเขายังไง ทำหน้าซื่อตาโศก เดินหน้ารุกหนักแบบไม่มีกัก ไม่มีฟงมีฟอร์มอะไรทั้งสิ้นนะคะ ส่วนอีกคน ปากก็บอกว่า ไม่ไม่เป็นไปไม่ได้ แต่พอทำไฟแช็กที่เป็นของแทนใจหาย ก็แทบจะพลิกแผ่นดินหาค่ะ รู้ว่าเขาตกอยู่ในอันตราย ก็รีบไปช่วยทุกที ที่หนักก็คือ ใจอ่อนยอมไปกินข้าวด้วยจนได้ เผลอมองหน้าไม่กี่นาที ใจก็หวั่นไหวหนักจนต้องลุกหนี แต่ที่ฮาฝุดๆก็คือ ไปท้าให้เขาตอบแทนด้วยร่างกาย พอเขาทำท่าจะตกลง เพ่นแทบไม่ทันค่ะ ความปากแจ๋วไม่รู้หายไปไหนหมด ออกอาการสักขนาดเนี้ย สุดท้ายยายว่าไม่รอดค่ะ อยากจะเห็นตอนคลั่งรักนักว่าจะเป็นยังไง เห็นตัวอย่างคิสซินที่ปล่อยออกมา ยายจะเป็นลมค่ะ หายใจไม่ออกชั่วขณะ ดีงามแต้ๆแค่หวังว่ารอบนี้จะจับมือกันแน่นๆ ฝ่าด่านดราม่าครอบครัวกันไปให้ได้ค่ะ และจบลงในแบบ happy happy นะคะ ส่วนในเส้นเรื่องการกู้ภัยนั้น ก็ยอดเยี่ยมสมจริง เคสต่างๆ ดูไม่ซ้ำกับเรื่องอื่นๆในแนวเดียวกัน ที่พิเศษก็คือ มิตรภาพของสองเพื่อนสนิท พระเอกกับเพื่อนซี้ของเขา ที่มีโมเมนต์ครบรสมากค่ะ ทั้งรักกัน โกรธกัน งอนกัน ห่วงใยและเจ็บปวดไปด้วยกันค่ะ ดูแล้วซึ้งใจมากๆเลย ใครที่กลัวว่าเส้นอาชีพจะกลบเส้นรัก ใหญ่ว่าโนค่ะ เจ้มจนตีคู่กันมาแน่นอน สุดท้ายขออวยหยางหยางว่าไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะ รับซีรีส์แต่ละเรื่องนะคะ ดีไซน์ตัวละครได้แตกต่าง แล้วก็มีเสน่ห์ทุกๆตัวละครเลย เคมีกับนางเอกก็ยอดเยี่ยมทุกเรื่อง ยิ่งเรื่องนี้นะคะ หวังฉู่หรานนะคะ สวยมากๆ แล้วก็แสดงเก่งจริงๆค่ะ ดูแล้วยายก็อินกับความรักของซ่งเยี่ยนกับสุยชินมากๆเลย ใครดูแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง เม้นมาได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ สุดท้ายยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย